สวัสดีค่ะ ช่องพลายบุญเหลือแม่วงเดือนช้างป่าแฟมิลี่นะคะ อันนี้ น้องอ้วนนะคะ น้องอ้วนกำลังกลับแล้วนะคะ อันนี้เป็นคลิป2นะคะของวันนี้นะคะ แม่ควานจะถ่ายตอนที่คุณแม่นะคะ อยู่นะคะ นางจะกิน ควานไม้จะให้นางกินตอซังข้าวก่อนนะคะ ยังไม่ได้กลับค่ะ เดี๋ยวแม่ควานรอถ่ายให้ดูนิดๆหน่อยๆนะคะ อันนี้ตอนน้องอ้วนกำลังจะกลับแล้วค่ะ คุณปู่พากลับแล้วไม่ได้อยู่ น้องอ้วนไม่ได้อยู่นะคะ อยู่แต่คุณแม่วงเดือนค่ะ น้องเอ้ยน้องอ้วน <laughs> น้องอ้วนกลับไปแล้วนะคะ เพราะว่าคุณปู่รีบนะคะ คุณปู่มี งานที่ต้องทำอีกค่ะ ก็เลยต้องรีบพาน้องอ้วนกลับ อันนี้เป็นสวนหญ้านะคะของลุงเขียวค่ะ บริเวณทางนู้นสีนู่นนะคะ เป็นน้ำนะคะที่น้ำท่วมค่ะ ก็เริ่มลดลงแล้วนะคะ แต่ว่าท่วมไม่ถึงตรงนี้นะ ตรงที่แม่ควานอยู่นะคะ ตรงที่แม่ควานยืนนะคะ คือไม่ถึงตรงนี้ค่ะ ก็จะท่วมบริเวณนู้นนะคะ ที่แม่ควานส่องไปให้ดูเมื่อกี้นะคะ นี่ควานไม้ก็ปล่อยให้คุณแม่วงเดือนกินตอซังข้าวอยู่นะคะ ช่วงที่เขาเพิ่งเกี่ยวเสร็จใหม่ๆค่ะ ได้ประมาณ2วัน3วันนะคะ น่าจะหอมเนาะ ช้างก็เลยชอบกินค่ะ นี่ปล่อยให้นางกินก่อนสักแป๊บหนึ่งนะคะ ค่อยพานางไปอาบน้ำพักผ่อนค่ะ อร่อยไหมคะคุณแม่ นี่คุณแม่ เปลี่ยนบ้างนะคะ นางไม่ได้กินนานแล้ว ปีหนึ่งก็มีครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ อันนี้แบบหอมๆเลย เพิ่งเกี่ยวเสร็จ 2-3 วันนะคะ นี่ลูกสาว <laughs> ลูกสาวแม่ควานเองนะคะ ลูกสาวลาค่ะ พ่อพาลอดท้องช้างนะคะนี่ ลอดท้องคุณแม่วงเดือนค่ะ สะเดาะเคราะห์เนาะ ปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปจาก ตัวนะคะ เป็นความเชื่ออีกอย่างหนึ่งนะคะ การลอดท้องช้างค่ะ ลูบขึ้น ต้องลูบขึ้นนะคะ <laughs> ก็ปล่อยค่ะ ไม่มีโซ่นะคะ ก็ปล่อยนางกินชิวๆไปเลยค่ะ แม่วงเดือนนิสัยดีนะคะ เขาทำงานแบบนี้มานาน แต่ว่า คุณแม่วงเดือนจะกลัวเสียงรถบิ๊กไบค์นะคะ กลัวมากนะคะ รอให้นางกินก่อนค่ะ ดูสีหน้าท่าทางนางแบบมีความสุขมากเลยนะคะ คุณแม่วงเดือน ไม่ค่อยคิดถึงลูกชายแล้วค่ะ ก็น่าจะชินแล้ว รู้แค่ว่าตอนเช้าต้องมาทำงานด้วยกันแค่นั้นค่ะ ปรับตัวได้แล้วนะคะ ไม่มีใครแย่งกินกินอย่างอร่อยอร่อยค่ะ <laughs> ไปดูใกล้ๆกัน นี่ ดูหน้าตาของแม่เด็กชายบุญเหลือหน่อย สวยพอเป็นนางงามได้ไหมนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ ใกล้ๆใกล้ๆบ้านเองนะคะเนี่ย ใกล้ๆโรงช้างของเราเองค่ะ เดินแป๊บเดียว ในแต่ละวันนี้เราต้องเลือกที่ที่จะทำงานนะคะ ไม่ให้ซ้ำกัน
งามดี
พรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะได้มากินตรงนี้อีกหรือเปล่าต้องรอติดตามนะคะ
ดำทำไมงามใส่บุ
อันนี้มาแบบสั้นๆให้ดูคุณแม่นะคะ คุณแม่กินตอซังข้าวค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ควานด้วยนะคะ ทำเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ
โอ้ย
นี่ ทุ่งนาอันกว้างใหญ่
เย่
<laughs> ค่ะ
Arbes Soto A Wanda Wanda Suyu se subiu kae te angkami yamasa. กลับบ้านไปค่ะเดี๋ยวเต้นด้วย
ไปแล้วนะคะคุณแม่ และเด็กๆ <laughs> มีแต่ลูกสาวนะคะเนี่ย บ้านนี้มีแต่ลูกสาวเลย แม่ควานก็ต้องลาแบบจริงๆจังๆแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ ควานไม้ขี่แล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ พรุ่งนี้ค่ะ ขอให้มีความสุขทุกๆท่านนะคะ พ่อๆแม่ๆ FC บ๊ายบายค่ะ